หน้าบานเหรอ
ยังไงคะอู้ดีมากเลยมหา
กูชอบมากเลยเออเจ้าวันจับเอ้ยเพจ
ต้องแบบอู้ต้องมีอภินิหารในร่างกายแน่นอนอู้โรคภัยไข้เจ็บต้องไม่มีแน่นอน อยู่ยืนยง
ถ้าพระที่เมตตาโดยการเอามือจับหน้าอกนั่นพระที่เมตตา เราไม่ได้ไปโจมตีหลวงปู่แสงแต่เรามาสอบถามข้อเท็จจริง
ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียนะพูดจาแบบนี้
เอาโอเคนะ
ไม่โอเคไม่โอเค
เป็นพระพูดจาแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้บวชไม่ได้บอกว่าทำไมไม่สึกไปรักษา
หลวงพี่ขาถ้า
มานั่งจับลูกจับนมคนนั้นคนนี้เพื่อ
หลวงปู่จ๋า หลวงปู่อยากพูดอะไรไหมหลวงปู่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น หลวงปู่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
หลวงปู่รู้ตัว
นะครับหลวงปู่รู้ไหม
หลวงปู่ขารู้ตัวไหมคะเวลาญาติโยมหาแล้วบอกให้เขาขยับเข้ามาใกล้ๆโอบกอดหอมอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วใครที่ได้รับความเสียหายจากวัดนี้โดยหลวงปู่จับนมนะคะพาลูกหลานมาตรงนี้ได้เลยนะคะหรือมาร้องในเพจในเพจได้เลยนะคะจะได้รู้ว่ามีกี่คน อย่าให้ผู้หญิงโดนรังแกโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะมันไม่ถูกต้องอยู่ในผ้าเหลืองร่วมกับสาวพัฒน์ยังไม่รักษาพระธรรมวินัยอย่างนี้เราจะเคารพกราบไหว้ต่อไปเพื่อ
ถ้าลูกถ้าเมียหรือว่า
เออพวกคุณคุยเก่งทำไมพวกคุณไม่มาบวชเลย
ไม่แล้วบวชแล้ว
เขาบวชไม่ได้
หลวงพี่พูดอะไรครับ
บวชแล้วทำสันดานนี้สึกเถอะ
มันพูดเล่นไม่ได้นะหลวงพี่เป็นพระนะ
พี่เป็นพระเลขาแต่พี่พูดโต้
หลวงพี่เป็นพระหลวงพี่พูดเล่นไม่ได้นะครับ
พูดอะไรคิดก่อน
น่าจะแบบรวมแล้วก็
หลวงพี่นั่งนั่งนั่งเงียบๆดีกว่า
หลวงพี่เป็นพระเลขาหรือพระเลียขาครับ
ไม่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
แต่น่าจะเป็นพระเลียขานะ
เลียอะไรก็ไม่เลียเพราะว่า
เราเห็นคนจับนมยังปล่อยให้เขาจับนั่นแหละ
เราเข้ามาเราก็ทำข้อวัด
หลวงพี่อย่าบวชหลวงพี่ขอโทษนะ
ถ้าเป็นลูกเป็นเมียตัวเองไปโดนจับเข้ามา
เพราะพฤติกรรมของพี่มันไม่น่าบวช
ไม่น่าเป็นพระน่าเป็นแพะ
มันไม่น่าบวชหลวงพี่สึกฮะ ไปหุงข้าวแดกหลวงพี่ฮะขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ผมแนะนำหลวงพี่หุงข้าวแดกเองเนี่ยสงสารญาติโยม
หลวงพี่โดนแบบนี้หลวงพี่จะ
เมียหลวงพี่ลูกหลานหลวงพี่มาโดนจับนมนี่ยิ้มหน้าบานเหรอ
ยังไงคะอู้ดีมากเลยมหา
กูชอบมากเลยเออเจ้าวันจับเอ้ยเพจ
ต้องแบบอู้ต้องมีอภินิหารในร่างกายแน่นอน
โคตรโคตรสุดยอดอะจับนมได้อะ
อู้โรคภัยไข้เจ็บต้องไม่มีแน่นอน
ให้จับนมจับ
อยู่ยืนยง
คงกระพันเยี่ยมยอด
ท่านจะพูดอะไร
มันเบลพูดอะไรไหม
มันเป็นขวดตลิ่งนะฮะ
ถ้าเกิดบอกว่าจ่ายว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งสวนนะก็จะ
เจ้าพูดดีๆเดี๋ยวไม่สวน
ความเป็นอริยะความผลสมมติแล้วพวกเราไม่รู้
โทรศัพท์ลงหน่อยครับสวย
นี่ไม่ใช่อริยะพูดใหม่แค่พระก่อน
ฟังอาจารย์พูดก่อน ทีนี้ปู่ท่านเลยสมมติทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้พวกที่เราที่เราเข้าใจนะ แต่ว่าทั้งโลกทั้งโลกนี้อาจจะไม่เข้าใจ ที่ว่าที่ว่าคนป่วยคนป่วยที่มาหาหลวงปู่นะ ที่ว่าป่วย เป็นมะเร็งที่ที่เขารักษาไม่หายบางคน ท่านก็เมตตาท่านก็ขอก็จับ ทีนี้กลับไปไปตรวจแล้วมันมันหาย หายก็มีคนที่ไม่พอใจก็มี เราก็บอกถ้าไม่พอใจหลวงปู่ถ้าไม่ลงใจจริงๆถ้าไม่เข้าใจท่านอย่าขึ้นมา เราก็บอกอยู่
ก็หมายความว่าคนที่จะมาเนี่ย
พี่
ต้องต้องตกลงปรงใจยอม
ผู้หญิงที่ที่จะมาทำบุญกับหลวงปู่ใช่ไหม เราก็อธิบายให้เขาฟังก่อน
ว่าจะโดนจับนมนะ
สลับเวรกัน
อ๋อคืออธิบายว่าจะถูกจับนมนะ
ใช่ถ้าขึ้นไปท่านหลวงปู่ไม่ตามปู่ก่อนถ้าเรารับไม่ได้ถ้าเราถอยไปก่อน
ก็ก็คือ
พระถอดได้
มีมีการบอกก่อนว่า
บอก
โอ้โห ไม่แล้ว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 หลวงพี่รู้อยู่แล้วว่าแกจะจับนมแล้วหลวงพี่ไม่ไม่ห้ามอ่ะ